ไม่พูดดิไปคู่กัน
มึง เขาให้เราไปกันคนละเส้นนะกูไปเส้นกาญจนามึงไปเส้นบรมแล้วกันนะโอเค
นี่
โอ๊ยมันสูงอ่ะ ไม่ได้เอามาแล้วไม่แล้วคุณพี่ให้หนูทำอะไร
ทำอะไรจับ
มันต้องออกไปใช่
เดี๋ยวไม่แล้วคุณพี่คุณพี่จะปล่อยเชือกนี้เหรอคุณพี่เป็นคนปล่อยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆปล่อยลงไป
ใช่ไง
โอ๊
ไงค่อยๆปล่อยไม่ไม่เร็วไม่เร็วนะครับ
ย โอ๊ย โอ๊ย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
ไม่ได้อันนี้มันหวิวอันนี้มันหวิวอ่ะ
ดูดูให้ให้รอก่อนมาผมขอ
มันสูงอ่ะคุณ
ได้ภาพได้ภาพ
ไม่ไม่ไม่ต้องมองด้านล่างมองมองออกด้านข้างๆ
พี่
เออ
มองข้างๆ
นู้นเออ
เออ
สิมอง
มองข้างๆ
มันจะได้ได้ภาพไง
ข้าง
จับนี้สองมือสองมือหนึ่งมือด้าน
ไม่ได้เดี๋ยวคุณพี่ปล่อย
ๆเรา
เออนั่นแหละ หันหันหันเอาเขาขาลงก่อนขาลงก่อนขาลงก่อน ค่อยๆเอาขา
มันไม่ลงอ่ะ
ค่อยๆเอาขาหย่อนออกนั่นขาด้านนี้ด้วย
ขาเดียวไม่ได้หรอ
สองขาเลยเดี๋ยวมัน
แล้วมันจะไปยังไงล่ะขาเดียวอ่ะ
เดี๋ยวมันจะดีดขาฝั่งนี้โอเค
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไม่คุณพี่ดึงผม ผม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 
ไอ้ที่ร้องนี่ดึงผมใช่ไหม
ใช่
โอเค
พี่นี่อย่าเพิ่งไปพี่นี่อย่าเพิ่งไป พี่นี่อย่าเพิ่งไป
โอเค
เออก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
ทำเป็นไม่แคร์ทำไม่แลกันบ้างเลย
ตกใจมากเลยกรี๊ดมากเลยเมื่อกี้
เออ ทำไมอ่ะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรนี่หว่าลง
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วไง
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วไง
ก็นึกว่าว่ามันจะปล่อยแบบปล่อยแล้วปุ๊บอย่างเงี้ย
ไม่ใช่การส่องกระจกการส่องกระจกยังน่ากลัวกว่านี้อีก
ทำไมล่ะ
เทยเที่ยวไทย